เราพร้อมแล้วไปบริจาคของกัน แล้วก็ไปรับเพื่อน นี่ป่ะ มุ่งหน้ากันต่อไปค่ะ เสร็จแล้ว
อันแท็กมาให้ในเด้อบ่กล้าลงเฟซ แท็กมาให้แน่
ก่อนนะ
เยอะไหม
ไม่
อ่ะสองแถวก็ได้ค่ะช่างแถวแถวแรกนั่งก็ได้ค่ะ แถวแรกผู้ใดที่เข้าดีๆแล้วค่ะนั่งลงก็ได้ค่ะอ่า
เอ่อท่านนายกครับ พอดีมีมาบริจาคเพิ่มสุดท้ายครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
กดไลค์ค่ะกดไลค์ค่ะ กำลังสำคัญเลยนะคะในกองช่าง
หมดแล้วเหรอ
สู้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  สุดยอดมากค่ะถ้าไม่ได้ กองช่างทั้งห้าวันนี้ก็ อ่า
กองต่อไป แลกคิวได้เลยนะคะ กองพัสดุมีสงกรานต์กองพัสดุ กองพัสดุตั้งแถวไว้แถวไว้ให้ เดี๋ยวก็เรียนเชิญท่านนายกไปรับ มาถ่ายรูปด้วย กองอื่นๆทางลิปสติกรอเลยนะคะ กองไหนจะถ่ายมาแลกคิวได้ที่นี่นะคะ
โอ้ ตอนหนึ่งเมื่อกี้ก็มาสองท่านนะคะ อันนี้ก็มาเพิ่มเติมคุณครูระพีพันธ์กับ ปสี่คุณครูระดาวันนะคะอนุโมทนาสาธุนะคะ ค่ะขออนุญาตกดไลค์ก่อนนะคะ ส่งกำลังใจให้กับพี่ทหารกับประชาชนของเรานะคะชาวไทย ขออนุโมทนาสาธุนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ การงานก้าวหน้ามั่นคงนะคะ มีความสำเร็จตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ เห็นไหมบอกแล้ว เดี๋ยวก็คงจะได้มียอดมาเรื่อยๆแหละ เพราะว่าเขาคงเข้ามานะคะ ตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะเรียนเชิญกองพัสดุตั้งแถวเลยค่ะ เรียนเชิญกองพัสดุและทรัพย์สินนะคะนำโดยท่านผอรัชนีคุณวิจิตรค่ะ ต่อไปกองไหนคะกจขึ้นไหมคะกจถัดไป